คลิปที่แล้วไปครัวปากพยีคลิปนี้เรามากินโรตีกันบ้าง ไม่ต้องแปลกใจที่เสียงเป็นแบบนี้โยจี้เขามีหลายเวอร์ชันขอนำเสนอโกโด่งข้าวมันแกงเห็นว่าเลื่องลือในนครใครอยากกินอะไรก็ติ๊กลงไปได้เลยมีทั้งคาวและหวานแต่เราเพิ่งทานข้าวมาจากคุณพี่
โย
ก็เลยมานั่งกินโรตีเล่นๆจิตใจที่ห่อเหี่ยวต้องให้ชาเขียวช่วยเยียวยา นมหมีร้อนก็มีนะจ๊ะ
อย่าสะกดผิดนะ
เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
น้ำมันชันมะนาวและน้ำมะนาวช่างเปรี้ยวสะใจดีซะเหลือเกิน
ชีวิตไม่ complete ถ้าไม่ได้ eat โกโก้เย็นมันเกี่ยวกันเหรอคุณพี่
สาธุหนึ่งทีแล้วซูดชาไทยที่มาในหม้อดิน
ชื่นใจสุดๆไปเลยจ้า
แล้วอย่าลืมชักนะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าชาชักของแท้ มาต่อกันที่โรตีกันบ้าง
โรตีที่นี่บอกเลยว่าไม่หวานมาก
แต่ถ้าใครสายหวานก็
เพิ่มนมได้ หมายถึงราดนมนะ
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลยันฮีนะจ๊ะคุณพี่
นอกจากนี้เขาก็ยังมีไส้มะพร้าวจุ่มนมข้นหวานแบบนี้แล้ว มับ มับเข้าปากไปเลยจ้า และเรื่องกล้วยกล้วยต้องโรตีกล้วยนูเทลล่า
แต่ถ้าใครสาย dark ต้องจัดเมนูโกโก้เย็น
ภูเขาไฟภูเขาไฟที่ว่าไม่ใช่ภูเขาไฟฟูจินะ
ไอเรานั้นก็พูดไปเรื่อย มาต่อกันเลยกับเมนูสุดท้ายและท้ายสุดโรตีกรอบ volcano
ภูเขาไฟนั่นแหละจ้า
อัดคลิปมาตั้งนานลืมให้ดูบรรยากาศร้าน นี่คือบรรยากาศร้านนะจ๊ะท่านผู้ชมมีแก๊ปสุดหล่อมารอแบบไม่ขาดสาย ดูคลิปนี้จบแล้วตามมาเลยที่ร้านโกโด่งข้าวมันแกง